สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาถอดประกอบ หม้อต้ม Magic Gold กันนะครับ ให้รู้เลยนะครับว่า หลักการทำงานมีอะไรบ้างนะครับ ตัวหม้อต้ม Magic Gold นะครับ ทุกชิ้นส่วนจะเป็น โลหะอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีทองเหลืองนะครับ นี่ฝาตรง แรงดันของสปริงนะครับ แล้วก็ผ้าไดแฟม แล้วก็ ตัว แกนหรือลูกสูบนะครับ ก็จะ อยู่ในกระบอกของ อตัว ลดแรงดันแก๊สนะครับ ก็คือแท่งตัวนี้นะครับ แล้วก็น้ำก็จะอยู่รอบๆตัวแท่งอลูมิเนียมขาวๆนี้นะครับ ท่อน้ำก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีโอริงนะครับ ถ้าสกปรกก็สามารถที่จะถอดออกมาล้างได้นะครับ หม้อต้ม Magic Gold นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าท่อน้ำจะหักนะครับ เพราะว่าเป็น ท่ออลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ท่อแก๊สก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวหม้อต้ม Magic Gold นะครับ ติดตั้งท่าไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ามี แกนที่จะ รับแรงสปริงนะครับ อยู่ด้านใดก็ได้นะครับ ตามความเหมาะสมเลยนะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของ europegas นะครับ Magic Gold นะครับ